สวัสดีครับอยู่กับผม BOY Excavator นะครับ วันนี้มาไกลนะครับเขาชะเมา งานโครงการสร้าง เขื่อนหรือเปล่าเนี่ยอยู่กับ KOMATSU_PC200 รุ่น 8 ตัวแรก โหลด ดับแล้วมั้ง น่าจะเกาทำทางให้รถเกต รถบดไปบดดินข้างล่างนะฮะ รุ่นนี้เนี่ยสมัยอดีตตอนที่เปิดตัวใหม่ๆเนี่ยแรงนะแรงเร็วด้วย บุงกี 0.93 roller 7 ลูก carrier 2 ลูกไบเทค 80 เซน เครื่องโคมาสึ ปั๊มโคมาสึ แต่บุงกีก็จะหลวมไม่หน่อยนะ จะโหลดด้วยนะ เอาอะไรอะอะไรหลุดอะ น่าจะทำทางให้รถเกรดเดอร์ลงไปข้างล่างนะครับนี่รถเกรดเดอร์ก็รออยู่ 140K Cat จะใช้รถไถปาดพื้นไปก่อนนะ เอาดับ เอาดับ ชนต่อ อาการก็ผมเข้าใจได้นะว่าหงุดหงิด <laughs> เพราะมันโหลด อาการมันโหลด ตาแข็งคือโหลดอะนะ ไปไหนจอดแล้วมั้ง อ๋อหน้าที่เกรเดอร์นะครับลงไป โอ้ใหญ่มากเลยเกรเดอร์คันนี้ Cat 140K โอ้ ใช้เบรกลมเลย ปืด โอ้โหนิ่มมาก คันเบลเลอร์เลย เกรเดอร์ คนขับเกรเดอร์เนี่ยเขาว่าเงินเดือนเยอะนะเงินเดือนแพงกว่าคนขับโคอีกนะ แต่ขับยากนะเกรเดอร์เนี่ยฮะ ตรงประสบการณ์ในตรง ระดับปรมาจารย์นะฮะ เกรดถนนบางคนนี่แบบเก่งๆเนี่ยระดับ หัวตะปูเนี่ยแบบเป๊ะนะ โอ้แรงมากเลยเกรเดอร์คันใหญ่มาก เลย